สายหมอก Unbox season สองมาแล้วครับป๊อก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 วู้
สวัสดีค่ะ พบกับสายหมอก Unbox season สองทุกวันจันทร์เช่นเคยนะครับสำหรับ episode นี้ก็เป็น episode ที่ห้าแล้ว ใช่ไหมวะ <laughs> จำไม่ได้ โอเคครับพี่หมอกก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่เอ่อคอย support พี่หมอกส่งของขวัญมาให้กันเยอะแยะไปหมดเลยเออพี่หมอกไม่ได้โปรโมท season สองเลย ก็เลยมีน้องๆไม่กี่คนที่รู้ เอาเป็นว่ายังไงพี่หมอกก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเปิดของขวัญกันเลยดีกว่า วันนี้มีใครส่งอะไรมาบ้างเนี่ยดูสิดูสิเออ น้องสายลม น้องสายลมอุ้ยกางเกงตัวนี้อายคนดีซื้อมาให้น้อง เฮ้ย รับก่อน เฮ้ย มันน่าจะเป็นกางเกงไอตัวที่มันคู่กับเสื้อที่มันมาใหม่ของเสื้อนักเรียนแน่เลยอะใช่ไหมน้องน้องโพ ขอบคุณมากเลยนะครับ น้องจัสมินเอ้ย ไอ้นี่ไงเนี่ย เสื้อที่มันคู่กับตัวนี้ไง โลใส่แล้วโลอะ อุ้ย เนี่ย ชอบมากเลยดูสิ ของเหรียญอลัง สวยชอบปังปัว น้องจัสมินโอ้พี่หมอกรับยาหนึ่ง <laughs> ไม่บอกเชิญรับยาค่ะเหรอ <laughs> เออเดี๋ยวดูดิเขาไม่ได้ใส่ข้อความอะไรมาเนาะน้องจัดมินน้องจัดมินเออให้ให้ให้อะไรวะนะดวงอาทิตย์หัวหัวใจ เออนี่เกมอันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวถือแล้วเตี้ยเลย เกมกดเกมกด วาย ทู เค หนึ่งเออขอบคุณน้องจัสมินมากนะคะ น้องน้ำบูดใจลังเฮโยรักนะจุบจุบประสานเออนัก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 ด้วยนะ เดี๋ยวเป็นคนมีเอ่อเสียงดนตรีในหัวใจฮะ ทุกคนในไลฟ์จะรู้ดีว่าพี่หมอกร้องเพลงเพราะมาก <laughs> น้องวีดน้องวีดน้องวีดเอ้ยขอบคุณครับน้องวีดเลดอหล่อเท่มากเลยลูกวีมันหล่อจริงอ๋อไม่ได้ อันนี้ อันนี้ไม่หล่อเลยแต่ไม่แพงจังอะ <laughs> เออน้องวีดขอบคุณมากครับ ถูกใจว่ะ เออ ถูกใจจริง ถูกใจจริง ชอบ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 เดี๋ยวพี่หมอกไปแต่งขึ้นไลฟ์วันนี้นะวันนี้ว่าจะขึ้นไลฟ์เย้อันนี้พี่หมอกซื้อไปแล้วนี่นาเออขอโทษด้วยนะน้องวีดอันนี้ก็ refund กลับไปเนาะเป็นกระตุยเป็นกระตุยน่ารักดีน่ารักดี น้องต้น ชุดที่อะไร ร้องหมอลำให้ฟังหน่อยครับ เป็นหยังจึงขอหมอลำหมอลำแล้วมาลำจังไดเออ <laughs> เออ อันแน่ไม่ร้องว้ายฉันร้องจ้ะต้นเธอทายผิด นะจ๊ะเธอทายผิดนะจ๊ะเออขอบคุณมากเลยนะครับน้องต้นอ่าเจ้ามาคือเจ้ามาคือ ใส่ในไลฟ์ได้นะพี่ครับพี่หมอกเออไว้พี่หมอก อุ๊ย อุ๊ย ชุดนี้ฉันกดใจไว้ฉันจำได้ ดูดิมึงของเหรียญสวยชิบหายนี่เราเหรียญเริ่มเริ่มเริ่มรวยแล้วเอ้ยคุณดาวโกคุณดาวโกคุณดาวโกส่งของขวัญมาให้ส่งอะไรนะแทนคำขอโทษนะคะอ๋อวันนั้นฉันไลฟ์แล้วเขาไม่เข้ามาดูเว้ยเออเขาไม่เข้ามาดูเว้ยไหนดูสิใส่แล้วหล่อปะ ใส่แล้วหล่ออ่ะให้อภัยก็ได้ <laughs> แต่ต้องเอามือออกก่อนแป๊บนึงนะ <laughs> เออเอามือออกก่อน ใส่แล้วหล่ออ่ะคุณดองกูผม ให้อภัยก็ได้อืมไม่โกรธก็ได้ ดีไม่เข้ามาดูวันนั้นไม่เป็นไรเออเขาตามไปดูตอกตอกเราด้วยนะ เนี่ยเขาแอบชอบผมผมบอกแล้ว ไม่มีใครเชื่อผมหรอก เขาแอบชอบผมจริงๆนะทุกคน <laughs> ความมั่นหน้ามั่นโหนกนั้น ก็คือตอนเนี้ยเตี้ยหัวโตถูกไหมเราก็จะต้องใส่ไอเทมแก้ฮะ เพื่อไม่ให้นาฬิกาลอยเราไม่ชอบให้นาฬิกาลอยอ่ะมันมันดูแปลกๆใส่ต่างหูฮะสูงครับผมหล่อเฟี้ยว เนี่ยโคตรเท่เลยแต่ขารีบไปหน่อยเนาะรีบไปไหนไม่รู้เหมือนกัน บันทึกก่อน ไหนดูดิมีขาใหญ่กว่านี้ไหม โอ้ขาแดง โอ้บ่ได้ ขาใส่ได้เนาะบัดนี้ โอ้ ขาใหญ่ เออใหญ่มันใหญ่ไม่สวยน่ะ <laughs> เอออ่ะเออนี่ก็ข้อเท้าเล็กมากเลยเดินไปขากูจะหักไหมเนี่ย ไหนดูสิมันมีอีกไหมหมดแล้วอ่ะ มันหมดแล้วทุกคนไหนว่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย เอออันนี้ได้อยู่อ่ะกด save ไปเอ้ยแต่ไม่ชอบอ่ะ ไม่อยากให้มันมีมีลายอ่ะเออเอานี่ดีกว่าเออนี่ได้อันนี้ได้เออเออหล่อว่ะคุณดอง ไหนดูดิทรงผม ใส่ไหนดีวะ มันไม่หมุนนะ ใส่ผมไหนเดีย ผมนี้แหละเออผมนี้แหละเครื่องประดับอ่ะสร้อย เป็นไง ดูรวย <laughs> โอเคครับคุณดองกูขอบคุณมากค่ะเอาเอาเป็นว่าผมให้อภัยฮะคุณกัสเบลกัสเบลอุ้ยน่ารักไอ้เต้าหมอกจำหนูได้ไหมจำได้ค่ะน้องกัสเบลอุ้ยน่ารักมากเลยน่ารักมากเลยเออเป็นเต้าเหมียวเป็นเต้าเหมียวเฮ้ยชอบชอบชอบไอ้พี่หมอกมีสามอันแล้วเห็นไหมเฮ้ยน่ารักน่ารัก อันนี้อะไรอ่ะน่ากลัวจัง <laughs> เออหน้ากาก ใส่ทำไมอ่ะ อันนี้เหรอ เฮ้ยอันนี้ก็เท่นะ แล้วเพิ่งเห็นแล้วเพิ่งเห็นเฮ้ย แม่งกดใจก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้ออันนี้อะไรอ่ะ คืออะไร กินเหงื่อเหรอกินเหงื่อออกเหรอหรือยังไง น้ำตาไหลเฮ้ยเออมันมีเยอะเนาะเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น เออฉันเศร้า <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับน้องกาเบลน้องหัวใจ เออน้องหัวใจน้องชื่ออะไรคะเนี่ย โอ้ขอบคุณสำหรับชุดมากเลยนะคะเออขอบคุณสำหรับชุดมากเลยนะน้องอะไรครับเนี่ยเข้าไปส่องสิไม่บอกเลยชื่ออะไรน้องไม่มี น้องน้องนกพิราบขาว ป๊าป๊าใส่ให้ดูหน่อย เออไหนดูเด้ เออ โตเป็นสาวแล้วอะสาวกระโปรงเหียนร้องแม่งทุกทีเอ้ทุก อี พี อะเพลงสาวกระโปรงเหียนอะ เอาเว้ยอู้กระเป๋า เด้อพี่บอกจะซื้อให้ครบทุกคอลเลกชันเลย อันนี้มันเป็นถือเนาะ ใช่ไหม เออเนี่ยซื้อครบทุกคอลเลกชันเลยซื้อไปทำไมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวพี่หมอกไปซื้อเองนะทุกคนไม่ต้องอันนี้ อันนี้ฉันกดใจไว้อยู่นี่วะเฮ้ยกระเป๋านี่ก็สวยว่ะ เออเท่เท่เท่ เฮ้ยดีดีอันนี้ซื้อแค่ซื้อซื้อแค่นี้แหละ อืมอันนี้ก็น่ารักเนาะ ไอ้เหี้ยแม่งชอบหมด <laughs> เออช้อปปิ้งกระเป๋าแล้วหนึ่งเออเอาเว้ยกางเกงสีชมพูเฮ้ยสีชมพูเฮ้ยสวยนะว่าไม่ได้ เนี่ยของเหรียญนะน้องๆไม่ต้องไปขอของใครหรอกอุ้ยกระเป๋าสีดำ น้องๆไม่ต้องเอาจริงๆอยากบอกน้องๆทุกคนนะแบบที่แบบชอบมาขอของอะไรเงี้ยเออไม่ให้แล้วด่าเราอีกต่างหากเออเอาจริงๆของบางเนี่ยของเหรียญสวยๆเยอะมากเลยนะของเหรียญตอนนี้พี่หมอกมีเหรียญอยู่สี่หมื่นเหรียญใช่ไหมแต่เวลามีน้องมาขออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ให้ของเฟรมไปหรอกเราก็ให้ของเหรียญไปแหละเพราะเรา เออชุดเหรียญสวยๆก็เยอะแยะไปน้องวีทขอบคุณมากเลยฮะ โอ้โหพี่หมอกยังไม่กล้าใช้เหรียญของตัวเองเลยเพราะเหรียญหายากแต่ช่วงนี้แบบมีกิจกรรมไงเออ quest เนาะ เฮ้ยสวยอะวีท พี่ชอบอะ พี่ชอบอะ I love it เออ ใส่แล้วอาจจะดูแปลกๆนะเพราะหุ่นไงหุ่น อุ้ยอ๋อเมื่อกี้นึกว่ากดปฏิเสธไปตกใจหมดเลยเสื้อสวยซะด้วยกูกดปฏิเสธไม่ได้ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณน้องวิทย์ขอบคุณอัลเฟยนะครับขอบคุณลูกป๊าป๊าหมอกนะคะแล้วก็น้องกัดเบลน้องนกพิราบขาวคุณน้องกู thank you ครับน้องมาร์คน้องต้นขอบคุณนะครับน้องนมบูน้องเจ้าหญิงจัสมินน้องโพขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณที่ support พี่หมอกเป็นอย่างดีแล้วก็ support เสมอมานะคะก็วันนี้พี่หมอกก็จะขึ้นไลฟ์แล้วหลังจากไม่ได้ไลฟ์ประมาณ สี่ห้าวันแล้วมั้งเออไม่ว่างไลฟ์เลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก็วันนี้จะเข้าไปไลฟ์นะครับแล้วก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่กดติดตามพี่หมอกด้วยนะเดี๋ยวพี่หมอกก็จะเริ่มทยอยลงคลิปเกมและเพราะว่าห่างหายไปนานอยู่พอสมควรนะคะก็ตอนนี้กำลังคิดว่าจะหาคนเล่นเกมด้วยอยู่เออสร้างทีมคนที่เล่นเกมอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ายังไงพี่หมอกก็จะ ถ้าพี่หมอกหาคนเล่นเกมอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่หมอกจะโพสต์ลงใน ไอ จี นะคะไม่ก็ทาง Zepeto นี่แหละเออขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะคะที่ส่งของขวัญให้พี่หมอกนะครับสำหรับ สายหมอก Unbox ซีซั่นสองวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ